รู้หรือไม่ Toyota เคยจับมือกับ Tesla เพื่อสร้างรถยนต์ไฟฟ้าจำหน่าย สุดท้ายเทขายหุ้นทิ้งทั้งหมด เพราะอะไร ทำไม Toyota ถึงต้องทำอย่างนั้น สนับสนุนโดย เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ มีรถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนให้เลือก จะซื้อไปใช้ก็ได้ หรือจะซื้อไปขายก็ดี การประมูลไม่ยุ่งยาก แนะนำที่ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบ สองยักษ์ใหญ่ในอุตสาหกรรมยานยนต์ ได้ประกาศความร่วมมือเพื่อขับเคลื่อนอนาคตของยานยนต์ไฟฟ้า Tesla ผู้นำด้านรถยนต์ไฟฟ้าของโลก และ Toyota หนึ่งในผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ที่สุดในโลก ประกาศความร่วมมือเพื่อพัฒนาและผลิตรถยนต์ไฟฟ้าร่วมกัน ทั้งสองบริษัทตกลงที่จะร่วมมือในการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้า ชิ้นส่วน ระบบการผลิต และการสนับสนุนด้านวิศวกรรมเพื่อเร่งการผลิตและจัดจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าในเชิงพาณิชย์ โดยความร่วมมือนี้เป็นการรวมเอาความเชี่ยวชาญของทั้งสองบริษัทเข้าไว้ด้วยกัน ซึ่งก็คือแบตเตอรี่คุณภาพสูงและเทคโนโลยีระบบส่งกำลังไฟฟ้าที่ล้ำสมัยของ Tesla บวกกับประสบการณ์กว่าทศวรรษในด้านการผลิตและวิศวกรรมของ Toyota ขณะนั้นในฐานะส่วนหนึ่งของความร่วมมือ Toyota ลงทุน ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐในบริษัท Tesla และทั้งสองบริษัทตกลงที่จะร่วมมือในการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้า ชิ้นส่วน ระบบการผลิต และการสนับสนุนด้านวิศวกรรม หนึ่งในผลลัพธ์ที่โดดเด่นที่สุดของความร่วมมือนี้ก็คือการเปิดตัว Toyota rav โฟร์ ev ซึ่งเป็นรถยนต์ เอส ยู วี ไฟฟ้าขนาดเล็กที่พัฒนาโดย Toyota ร่วมกับ Tesla โดยมีพื้นฐานมาจากแพลตฟอร์ม Compact เอส ยู วี ของ Toyota rav โฟร์ สำหรับ Toyota rav โฟร์ ev นั้นเปิดตัวในปี สองพันสิบสอง และเป็นรถที่ผลิตในจำนวนจำกัด ขายเฉพาะในรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาเท่านั้น และเนื่องจากเป็นรถยนต์รุ่นที่ถูกผลิตในจำนวนจำกัดจากความร่วมมือของทั้งสองบริษัท จำนวนการผลิตจึงไม่เป็นที่แน่ชัด และ Toyota เองไม่มีการรายงานจำนวนการผลิตและยอดขายรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นดังกล่าว แต่จากการคาดการณ์ Toyota rav โฟร์ ev ถูกผลิตขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ถึงปี สองพันสิบสี่ โดยคาดว่าจะมีจำนวนราว สองพันห้าร้อย คันเท่านั้น สำหรับ Toyota rav โฟร์ ev ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าที่ออกแบบโดย Tesla และชุดแบตเตอรี่ขนาดความจุ สี่สิบเอ็ดจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งให้ระยะเดินทางประมาณ หนึ่งร้อยสาม ไมล์ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง หรือเพียง หนึ่งร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรต่อชาร์จเท่านั้น ตัวรถสามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน เจ็ด วินาที และหลังจากวิ่งจนแบตหมดต้องใช้ระยะเวลาราว หก ชั่วโมงสำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็ม อย่างไรก็ตามความร่วมมือดังกล่าวของทั้ง Tesla และ Toyota มีอายุสั้น เนื่องจาก Toyota ยุติการเป็นหุ้นส่วนในปี สองพันสิบสี่ โดย Toyota ได้เทขายหุ้นและอุปกรณ์การผลิต rav โฟร์ ev ทั้งหมดให้กับ Tesla ส่วนด้านสาเหตุของการยุติการเป็นหุ้นส่วนนั้นไม่ชัดเจนนัก แต่สันนิษฐานได้ว่า Toyota อาจมองว่า Tesla ทำการตลาดรถยนต์ไฟฟ้าที่สุดโต่งเกินไป โดยอีลอน มัสก์ต้องการที่จะเปลี่ยนรถยนต์ทุกคันบนโลกเป็นรถยนต์ไฟฟ้า ขณะที่ Toyota มองว่ารถยนต์ไฮบริดยังขายดีอยู่ในปัจจุบัน และในขณะนั้นโฟกัสของ Toyota ได้เปลี่ยนจากรถยนต์ไฟฟ้าไปสู่รถยนต์เซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจน ที่ทาง Toyota มองว่าจะมีอนาคตมากกว่ารถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ ทั้งการมุ่งเน้นการทำตลาดรถยนต์ไฮบริดที่ทาง Toyota มีความเชี่ยวชาญอยู่แล้ว จึงน่าจะเป็นเหตุผลที่ทาง Toyota มองว่าการร่วมมือในครั้งนี้คงไม่จำเป็นอีกต่อไป ทว่าใครจะคิดล่ะครับว่า Tesla ที่ Toyota มองว่าจะเป็นบริษัทที่ไปได้ไม่ไกลในวันนั้น จะกลายมาเป็นคู่แข่งคนสำคัญของตัวเองในวันนี้ อย่างไรก็ตามข้อมูลการร่วมมือของทั้งสองในอดีตนั้น ยังมีรายละเอียดยิบย่อยอีกหลายอย่าง หากใครมีข้อมูลเพิ่มเติม ช่วยคอมเมนต์เสริมใต้คลิป เพื่อให้ผมและเพื่อนๆคนอื่นได้ทราบกันด้วยนะครับ ส่วนใครที่กำลังมองหาและต้องการรถมือสอง แนะนำที่ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล เรามีรถมือสองให้เลือกมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือน ราคาถูก ออกรถง่าย ไม่ยุ่งยาก ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ ใครที่สนใจสามารถกรอกข้อมูลที่ลิงก์ด้านล่าง เพื่อรับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ได้เลยครับ